สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง ʏᴏᴜᴛᴜʙᴇ แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงส่งท้ายปีแบบนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาเมษรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนท่านสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ดาวประจำตัวตนของท่านในช่วงต้นเดือนค่ะ เรียกว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่หก ยังคงมีการสถิตอยู่ในภพเรือนมรณะ และได้ตำแหน่งเกษตร ตำแหน่งเทวีโชค แสดงว่ารอบระยะเวลาที่ดาวประจำตัวมาอยู่ในภพเรือนดีนะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาค่ะ บางท่านอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการ การลงทุน การเดินทางต่างๆ หรือบางท่านรอบระยะเวลานี้ค่ะ อาจมีเรื่องให้คิดให้ต้องแก้ไขเข้ามานั่นเองค่ะ และในช่วงวันที่หกธันวาคม ดาวประจำตัวจะมีการโคจรยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ เรียกว่าเข้าสู่ในภพเรือนสุภะ สุภะหมายถึงความสำเร็จมาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสนะคะ มาอยู่ในตำแหน่งที่จะทำให้ตัวท่านมีเรื่องของการได้รับการสนับสนุน คู่นี้เรียกว่าดาวคู่สมพล เพราะฉะนั้นมาอยู่ในบ้านผู้สนับสนุน มาอยู่ในบ้านคนที่คอยส่งเสริมช่วยเหลือ หรือบางคนจุดนี้ค่ะ ดาวตัวตนได้ตำแหน่งอุจจาวิราชในภพสุภะ มีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของชื่อเสียงบางอย่างเข้ามา มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จเข้ามานะคะ ในวงสังคมของตัวท่าน หรือบางครั้งคำพูดการ connection การสื่อสารของท่านนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับตัวท่านนั่นเองค่ะ และจะมีดาวที่สถิตร่วมกับดาวตัวตนของท่านนะคะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคม อาทิตย์จะยกเข้ามาในภพสุภะ จุดนี้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารเรียกว่าเป็นดาวคู่ศัตรูคู่ขัดแย้ง แต่ก็อยู่ในเรือนสุภะก็เรียกว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันบางอย่าง และเนื่องจากอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะสุภะมีบริวารเข้ามาช่วยบริวารเข้ามาสนับสนุนนะคะ หรือเวลาทำอะไรมักจะทำร่วมกับคนที่เป็นเด็กได้ดี แต่จุดนี้ถึงแม้จะเป็นคู่ศัตรูก็ตาม ดวงดาวอย่างดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชค แสดงว่ามีโชคลาภเข้ามาจากการแข่งขัน มีโชคลาภเข้ามาจากตัวท่านเองนะคะ หรือบางคนค่ะ อาจมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อย มีความขัดแย้งบ้างในเรื่องของการงาน จุดนี้เมื่อดวงดาวบ่งบอกถึงจุดที่จะเกิดโชคลาภแสดงว่าการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงการปรับแผนงานต่างๆ หรือบางคนอาจมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาก่อเกิดโชคลาภ มีการพูดคุยการเจรจากันในเรื่องของการลงทุนบางอย่างนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีลูกน้องที่มีคุณภาพเข้ามา ร่วมสร้างความสำเร็จบางอย่างซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะ และดวงดาวมีทั้งดีทั้งเสียค่ะ ยี่สิบสอง ดาวพระศุกร์จะยกเข้ามาร่วมได้ตำแหน่งมหาจักร ดาวศุกร์มหาจักรในภพสุภะมีกำลังอยู่ในภพนี้เป็นเจ้าเรือนการเงินแสดงว่าการแก้ไขปัญหาการถกเถียงการประชุมการอาจจะทำงานกับคู่แข่งต่างๆหรือว่าการอาจจะทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยต่างๆได้มาซึ่งการเงินที่เรียกว่ามหาจักรนั่นหมายถึงการเงินก้อนใหญ่นะคะเพราะศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ช่วงนี้ลูกค้าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนให้การสนับสนุนดีมีเกณฑ์ได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามามีเกณฑ์ปิดดีลปิดจ็อบได้นะคะในเรื่องของการงานของตัวท่านหรือบางคนมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนเข้ามาจากเพศตรงข้ามบางคนรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างเข้ามากับตัวท่านค่ะ ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เกิดเป็นดาวคู่สมพลดาวศุกร์ดาวอังคารเกิดเป็นดาวคู่มิตรมีทั้งมิตรสหายมีทั้งผู้สนับสนุนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือตัวท่านนะคะเพราะฉะนั้นรอบระยะเวลานี้ท่านจะมีสิ่งต่างๆที่จะทำให้โฟกัสไปในเรื่องของผลงานนะคะในเรื่องของการมุ่งเน้นในการเงินของตัวท่านหรือบางคนได้การเงินเกินกว่าที่ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะและในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมพระพุธจะยกมากุมร่วมดาวพระพุธนะคะจุดนี้ได้ตำแหน่งประหรือประ เพราะฉะนั้นอาจจะมีความเสียหายบ้างเมื่อกุมร่วมกับดาวประจำตัวตนของท่านเพราะถือเป็นดาวคู่วิวาทะและพุธเก้าพินทุบาทเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาเข้ามาในเรื่องของความคิดมากนะคะหรือบางคนจุดนี้อาจจะไม่มีเรื่องคิดเลยก็ได้อาจจะเป็นลักษณะของการคิดช้าขี้หลงขี้ลืมได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้สืบเนื่องมาจากท่านอาจจะมีเหตุหลายอย่างด้วยกันนะคะที่บริหารจัดการแล้วก็ไม่ลงตัวได้ด้วยนะคะหรือบางคนอาจไปรับฟังเรื่องปวดหัวเรื่องเครียดจากคนอื่นมาแล้วเก็บมาคิดลักษณะแบบนี้นะคะและให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกับเรื่องของคนอื่นที่เอาปัญหามาให้เนื่องจากพุธก็เป็นเจ้าเรือนอริของท่านอริสุภะคือมีเรื่องขัดอกขัดใจมีเรื่องให้คิดมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาปะทะตัวท่านนั่นเองค่ะและวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมพฤหัสจะถอยหลังมาเล็งกับดาวทั้งสี่ดวงนี้เพราะฉะนั้นเข้ามาช่วยเหลือมาช่วยส่งเสริมพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภะเป็นประคือการปรับตัวเป็นอุจจาวิราชคือการได้รับตำแหน่งได้รับการยอมรับในสังคมนะคะที่ท่านเข้าไปคบหาด้วยเพราะฉะนั้นจุดนี้เมื่อเล็งกันเป็นทั้งคู่สมพลทั้งดาวคู่มิตรใหญ่ดาวคู่สติปัญญาคู่เงินทองแสดงว่ารอบระยะเวลาตั้งแต่ปลายเดือนไปแล้วจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนการใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถในการที่จะทำงานในการที่จะบริหารจัดการสิ่งต่างๆและมีเกณฑ์การเดินทางปุบปับเข้ามานะคะเพราะจุดนี้พฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนวินาศโคจรถอยหลังกลับมาก็แสดงว่ามีเกณฑ์การเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลเข้ามามีเกณฑ์ที่จะได้เจรจาในเรื่องของกลุ่มลูกค้าต่างชาติดีลต่างชาติหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงกลุ่มตลาดลูกค้าแบบฉับพลันเปลี่ยนแผนการตลาดลักษณะแบบนี้หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำการตลาดกับโซเชียลมีเดียโซเชียลออนไลน์มากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีในจุดดวงดาวที่มาเล็งกัน เพราะฉะนั้นพุธมาอยู่บ้านดาวพฤหัส ดาวพฤหัสไปอยู่บ้านพุธ เป็นตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือน ดวงดาวจึงไม่ได้เกิดการให้โทษนะคะ ดวงดาวจึงให้คุณกับตัวท่านในลักษณะของการส่งเสริมความสำเร็จ ตัวท่านเองรอบระยะเวลานี้ลองสังเกตตัวเองดูค่ะท่านจะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ถึงแม้บางครั้งจะมีสิ่งต่างๆเข้ามาปะทะให้ต้องบริหารจัดการแบบรอบเร็ว สืบเนื่องมาจากดาวประจำตัวตน ซึ่งมีการโคจรเดินเสิร์ชแต่เชื่อว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ตัวท่านจะมีการคิดนะคะในเรื่องของการวางแผนต่างๆ ทั้งเรื่องการงานชีวิตส่วนตัวเรื่องของการเงิน การบริหารจัดการต่างๆ และมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยในช่วงรอบระยะเวลานี้ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลภายในประเทศหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อท่องเที่ยวหรือว่าเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ เปิดในเรื่องสติปัญญาของตัวท่าน ชาวลัคนาราศีเมษรอบระยะเวลานี้การท่องเที่ยวการเดินทางของท่านจะไม่สูญเปล่า มักจะเป็นไปในทิศทางที่ไปเรียนรู้หรือเดินทางไปเพื่อพูดคุยการงาน เดินทางไปเพื่อมองโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น เพื่อที่จะเปิดสติปัญญาในการที่จะเริ่มต้น เพราะท่านมีเกณฑ์กับการลงทุนได้ดีด้วย ในช่วงรอบระยะส่งท้ายปีแบบนี้ค่ะ ส่วนดาวพฤหัสเราย้อนกลับมานะคะ ในภพพันธุของท่านตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม เรียกว่ารอบเดือนนี้พฤหัสโคจรถอยหลังแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องบอกว่าถอยหลังกลับไปสู่ภพสหัชชะ แสดงว่าถอยหลังในภพพันธุบางท่านที่รอคอยการทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านรถยนต์ที่ดินหลักทรัพย์ต่างๆ การเจรจาต่างๆ ก็จะได้ดีกับเรื่องของดีลเก่าๆ จุดนี้พฤหัสได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ มีการเจรจา มีการพูดคุย มีการเดินทางร่วมกับบุคคลในบ้านนะคะ และดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วย ความรู้บรรเจิด ความสามารถบรรเจิด เรื่องของสติปัญญาเป็นเลิศในช่วงรอบระยะเวลานี้ รู้เท่าทันทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับตำแหน่งดาวเสาร์กับดาวราหูเรามาดูกันค่ะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวการงานของท่าน ช่วงเดือนที่แล้วยังมีความหน่วงหน่วงมีการมนนะคะ แต่รอบระยะเวลานี้ดาวเสาร์อยู่ในภพลาภะ การงานลาภะเกิดผลประโยชน์ผู้ใหญ่สนับสนุน ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งลาภยศชื่อเสียงนะคะ ในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของการงานมีการกระเตื้องขึ้นอย่างชัดเจนเพราะบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของดาวเสาร์แสดงว่ากลับมาอยู่บ้านตัวเองสบายใจมากขึ้นค่ะ หรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาทำงานนะคะในสถานที่เก่าๆลักษณะแบบนี้ เสาร์กุมร่วมราหูเกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ คู่นี้เรียกว่าเป็นคู่พ่อค้า คู่หลักทรัพย์ คู่อสังหา งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินนะคะ เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการประชาสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับงานในหน้าต่างๆนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงรอบระยะเวลานี้ งานที่เกี่ยวกับการบริหาร ผู้บริหารองค์กรใหญ่ ทหาร ตำรวจ งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ สายการเมืองต่างๆ จะสามารถทำได้ดีด้วยอิทธิพลของดาวราหูซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชค เป็นโชคสองชั้นสองต่อสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ท่านย้อนกลับไปดูในทักษาจรของท่าน รวมถึงบวกรวมความหมายเดิมของทักษะเดิมนะคะ ว่าได้โคจรมาตกตำแหน่งใด และหากช่วงห่วงเวลานี้ดาวราหูและดาวพระเสาร์ไม่ได้ตกตำแหน่งกาลกินีจรนะคะ ก็ถือว่าจะให้ผลให้คุณในเรื่องของการแสวงหาลาภยศชื่อเสียง มีมิตรสหายเข้ามาส่งเสริมหาหลักทรัพย์ได้ง่ายนะคะ บางคนจุดนี้มีเกณฑ์ที่จะสร้างบ้านสร้างรถสร้างหลักทรัพย์สร้างเรือนหอสร้างสิ่งที่เป็นทรัพย์ใหญ่นะคะ ที่ท่านปรารถนาจะมีมาตั้งนานแล้วค่ะ และเป็นผลมาจากได้เงินจากเรื่องของการงาน หรือบางคนค่ะ อาจมีเกณฑ์ที่จะได้ขายหลักทรัพย์แล้วนำมาต่อยอดในเรื่องการงาน ลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะและผลจากดาวพระเกตุที่ทับลัคนาของท่านรอบระยะเวลานี้ก็เชื่อว่ามีทั้งเรื่องให้ต้องคิดให้ต้องทำให้ต้องบริหารจัดการนะคะ เนื่องจากดูประกอบดาวบนกระดานในดวงชะตาของท่าน ท่านต้องใช้ทักษะในเรื่องของการคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดเรื่องงานในช่วงรอบระยะเวลานี้ และ plan เวลาในการท่องเที่ยว plan เวลาที่จะบริหารจัดการในส่วนของการลงทุน บางท่านคิดหาในเรื่องการลงทุนเพิ่มนะคะ หรือหยิบจับหลักทรัพย์นะคะ หรือบางท่านก็มักจะมีช่องทางในเรื่องของการลงทุนแบบแปลกใหม่เข้ามาในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ส่วนในภพกดุมภะคือภพการเงินของท่าน เจ้าเรือนคือดาวพระศุกร์นะคะ มาเป็นประตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสอง ก็เรียกว่าตั้งแต่ต้นเดือน ดาวศุกร์มีการโคจรเดินเร็วด้วย ศุกร์อยู่ในภพมรณะ มีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอย มีเกณฑ์การเงินมีเรื่องเสียกับการเดินทางค่ะ หรือบางคนถ้าจะได้การเงินก็ต้องได้แบบว่าต้องมีการได้แบบอิงจากคนอื่น หรือคนอื่นได้ผลประโยชน์มาแล้วมาจัดสรรปันส่วนแบ่งให้ท่านในลักษณะแบบนี้ และมฤตยูที่กุมในเรือนการเงินต้องบอกว่าทายอาเพศทายมฤตยู จะทายดีก็ได้ทายเสียก็ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าบ้านไปสถิตที่ใดนะคะ และมีดาวดวงใดมาอยู่ในภพการเงินของท่านก็จะส่งผลสัมพันธ์เช่นนั้นค่ะ และในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง ยี่สิบสอง นะคะ ดาวพระศุกร์กุมร่วมกับดาวอาทิตย์กุมร่วมกับดาวอังคาร เกิดเป็นดาวคู่สมพลเกิดเป็นดาวคู่มิตร เพราะฉะนั้นแสดงว่ารอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเอง เกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรหลานแต่เป็นเรื่องที่เสียไปกับความน่ายินดี หรือเสียไปกับการท่องเที่ยวเสียไปกับเรื่องของการเรียนพิเศษของลูกหลาน เสียไปกับเรื่องการเรียนรู้นวัตกรรม การที่จะหาความรู้เพิ่มลักษณะแบบนี้ค่ะ และพอวันที่ ยี่สิบสอง ดาวศุกร์จะยกมาสู่ภพสุภะจุดนั้นดาวการเงินมหาจักรก็ต้องบอกว่าการเงินก้อนใหญ่สำเร็จชิ้นใหญ่ รอคอยอะไรอยู่มักจะได้มานะคะ แต่ดวงดาวก็มีทั้งดีทั้งเสียนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ค่ะ ดาวพระศุกร์ส่งกำลังถึงกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าดาวศุกร์เดินเร็ว และมีความเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกับดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจมีเหตุบางอย่างขัดข้องนะคะ บางคนอาจจะต้องเสียเงินจากเรื่องของการเริ่มต้นงาน เสียเงินจากการเดินทางการ support การดิวการติดต่อต่างๆ ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือบางคนอาจจะเสียเงินจากเรื่องของภาวะความเจ็บป่วยสืบเนื่องจากความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวท่านในช่วงรอบระยะเวลานี้ฟังแล้วก็อย่าตกใจนะคะ เป็นลักษณะของการที่จะได้มาแล้วก็เสียอย่างหนึ่งไป เพราะดวงดาวที่ส่งกำลังถึงกันจะส่งผลทั้งสิ้น อย่างดาวเสาร์ดาวอังคารเรียกว่าเป็นดาวคู่สงครามนะคะ เป็นดาวคู่ปะทะก็ได้ เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจมีเรื่องเครียดเข้ามาในเรื่องของการงานให้ท่านต้องคิดนะคะ ให้ท่านต้องบริหารจัดการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการปะทะนี้จะทำให้ท่านได้รับในเรื่องของชื่อเสียง ได้รับในเรื่องของงาน หรืองานชิ้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่เข้ามา ลักษณะแบบนี้นั่นเองค่ะ อาจจะขัดกับความรู้สึก หรือบางคนรอบระยะเวลานี้ อยากจะเดินทางท่องเที่ยว แต่มีงานเข้าซะงั้นลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้าง พระเกศกุมลัคนาแน่นอนว่าเล็งมายังเรือนคู่ เพราะฉะนั้นจะทำให้กระสับกระส่ายคิดมากมีเรื่องกังวลใจเกิดขึ้นได้ และในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดค่ะ ดาวพระพุธก็เล็งกันอยู่ด้วย ช่วงรอบระยะเวลานี้ก็เรียกว่าอาจมีการเดินทางของคู่ครองคนรัก อาจมีปัญหาให้คิดมาก หรือบางคนค่ะ มีเรื่องคิดเยอะในเรื่องคำพูด พูดอะไรแล้วก็อาจจะมีความขัดอกขัดใจกันเกิดขึ้นได้บ้าง ในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ ส่วนดาวพระศุกร์นะคะ เจ้าบ้านไปอยู่ในภพมรณะต้นเดือนถึง ยี่สิบสอง ค่ะ จุดนี้ต้องบอกว่าดาวศุกร์เป็นประ คู่ครองคนรักอาจมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ มีเกณฑ์เสียการเงินในเรื่องของการรักษา มีเกณฑ์ที่จะเสียการเงินจากเรื่องของการเดินทาง เพราะศุกร์จุดนี้มาอยู่ในภพมรณะ เพราะฉะนั้นการเดินทางนี้นะคะ ให้เข้าใจว่าเป็นการเดินทางที่อาจจะมีเรื่องของโชคลาภ เดินทางไปทำรายได้ เดินทางไปรับเงินนะคะ หรือว่าเดินทางไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดีๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แต่จุดนี้คู่ครองคนรักของท่านเห็นได้ชัดว่าจะมีความเหนื่อยล้าเข้ามานะคะ และสำหรับคนโสดก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการรักๆเลิกๆในเรื่องของความเครียดต่างๆที่จะเข้ามาในความเสน่หาต่อกัน เนื่องจากดาวที่กุมร่วมกันทั้งอาทิตย์ทั้งอังคารและดาวพระศุกร์นะคะ จุดนี้บ่งบอกว่าเป็นดาวเกี่ยวข้องกับพลังแห่งรักเรื่องของความเสน่หา เมื่อมาอยู่ในภพมรณะก็อาจจะมีเรื่องคับข้องใจในเรื่องของความรักในเรื่องสถานะหัวใจได้ทั้งคนโสดและคนมีคู่แล้วค่ะ แต่พอวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวคู่ครองของท่านจะยกมาสู่ภพเรือนสุภะรอบระยะเวลานั้น มีเกณฑ์นะคะที่จะลงตัวได้ดี มีเกณฑ์ได้การเงินจากเรื่องของคู่ มีเกณฑ์คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้รับการเงินเข้ามาจากเพศตรงข้ามนะคะ รอบระยะเวลานี้คนมีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยว มีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะนำพาบุตรหลานไปเรียนรู้นวัตกรรม หรือตัวท่านทั้งสองคนอาจมี plan ทำอะไรร่วมกัน ในรอบระยะเวลานี้ก็เรียกว่าช่วงส่งท้ายปีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านจะมีความสุขได้ดี ถึงแม้จะมีเรื่องของการเงิน แต่จากสิ่งที่เห็นนะคะ เป็นเรื่องของการเสียการเงินเพื่อที่จะได้โชคลาภเข้ามานั่นเองค่ะ เป็นลักษณะของการลงทุนนั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะ สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง สนใจนะคะที่จะรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้าปักหมุดให้ด้านล่างสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน และสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยทักมาหาดิฉันค่ะ ขอให้เป็นเดือนส่งท้ายปีที่ท่านจะใช้เวลานะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางและการ plan กิจกรรม หลังจากนี้ในเรื่องของการงานของท่านให้แบบลงตัว เพราะเชื่อว่าหลังจากนี้ไปการงานของท่านจะมีความมั่นคง จะมีเรื่องของความน่ายินดีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการ connection การสื่อสารต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ